สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จประทานปริญญาบัตร ประจำปี 2560 ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 4,657 รูปคน แบ่งเป็นบรรพชิต 2,801 รูป ฆราวาส 1,856 คน แบ่งเป็นระดับปริญญาตรี 3,496 รูปคน ปริญญาโท 834 รูปคน และปริญญาเอก 329 รูปคน ในการนี้ได้ประทานโอวาทความว่า มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นความวิริยะอุตสาหะของท่านผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัย ที่ช่วยกันให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีความเจริญ บัณฑิตนั้นเป็นผู้มีความรู้สูง สังคมย่อมคาดหวังจากบัณฑิตทุกรูปคน การพัฒนาความรู้เป็นหน้าที่ของบัณฑิต ต้องพัฒนาอยู่อย่างสม่ำเสมอ ถ้าคิดว่าตนเองเก่งแล้วไม่พัฒนาตนเอง ถือว่าเป็นการเดินถอยหลัง ใครที่หยุดเรียนรู้เท่ากับเดินถอยหลัง จะนำไปสู่ความเสื่อมทั้งปวง นำตนไปสู่ความประมาท เปรียบกับบุคคลที่ตายแล้ว ถ้าต้องการความเจริญ จงเรียนรู้ตลอดชีวิต และเรียนรู้ให้ลึกซึ้ง ซึ่งในปีนี้มีนิสิตจากวิทยาเขตขอนแก่นสำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 558 รูปคน ในงานนี้ รองศาสตราจารย์ ดร.พระโสภณ พัฒนบัณฑิต รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น รองอธิการบดีวิทยาเขตขอนแก่น พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พระครูปริยัติธรรมวงศ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารวิทยาเขตขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิทยาทองดี ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตขอนแก่น คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนิสิต ร่วมพิธีระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม 2560 ณ อาคารมหาวชิราลงกรณ์ 48 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
สิ่งที่ทำให้เกิดแรงจูงใจในการเรียน ของการศึกษาในปัจจุบันนี้ ใช้หลักอยู่ 4 อย่างหนึ่งก็คือ
มัดหมี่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 
เต็มใจเรียน อย่างที่สองก็คือแข็งใจเรียน อย่างที่สามก็คือพอใจเรียน อย่างที่สี่ก็คือเข้าใจเรียน เพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบของการที่ทำให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการศึกษา ในทุกระดับชั้น เพราะฉะนั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นก็
อะไรต่อ
ขอเชิญชวนให้ นิสิต ที่ยังไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนหรือนักเรียนนักศึกษาที่ยังไม่ได้เข้าไป สู่สถานการศึกษาแห่งใดก็เข้ามาเรียนยังวิทยาเขตขอนแก่นได้ ซึ่งเปิดรับสมัครให้ทั้งพระภิกษุสามเณรแล้วก็คฤหัสถ์ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้ใน 7 สาขา วิชา ในระดับปริญญาโทมีอยู่ 4 สาขาวิชา ในระดับปริญญาเอกมีอยู่ 2 สาขาวิชาก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเรียนจะได้ประสบผลสำเร็จดังที่อาตมาได้ทำไว้ในวันนี้ก็ขอเชิญชวนแล้วก็เจริญพร
ขอโอกาสท่านรองอธิการบดีพระโสพลพัฒนาบัณฑิต ซึ่งมื้อนี้กล่าวกับผมพระแววตาสุวิโลเป็นหนึ่งในบัณฑิตที่ได้ทำมากผลจากการศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ซึ่งในกล่าวกับผมมีโอกาสได้มาศึกษาเล่าเรียนที่ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ซึ่งเป็นโอกาสดีที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มจรวิทยาเขตขอนแก่นได้เปิดโอกาสและให้โอกาสศิษย์สอนตักเตือนเพื่อให้กล่าวกับผมได้เป็นบัณฑิตในมื้อนี้ ซึ่ง ข้อยุ่งยากในมหาวิทยาลัยนั้นบ่เคยมีเลยซึ่งได้รับความอุปถัมภ์ ค้ำชูจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็คืออาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.พระโสพลพัฒนาบัณฑิตและอาจารย์ดร.พระมหาดาวสยามวชิรปัญโยที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยดูแลในเรื่องด้านการศึกษาและให้คำปรึกษามาโดยดีตลอดซึ่งมื้อนี้เกล้ากับผมปลื้มปิติยินดีที่สุดที่มีโอกาสได้รับปริญญาที่มจรวังน้อยในมื้อนี้เนาะกะ ความปลื้มปิติยินดีในครั้งนี้บ่อาจสามารถอาจบอกออกมาได้เป็น 2-3 นาทีให้หมดไปได้ซึ่งความปิติยินดีในครั้งนี้กับผม ในนามลูกศิษย์ลูกหาในนามชมรมนิสิตนักศึกษาสงฆ์ลาวที่มาเรียนในมจรวิทยาเขตขอนแก่นขอจดจำไปตลอดกาลนานและก็ขอเชิญชวนน้องๆนิสิต บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยก็ดีที่ กำลังเบิ่งหม่องเรียนหม่องศึกษาอยู่ก็ขอนิมนต์เรียนเชิญมาศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นซึ่งในนั้นมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นคอยสนับสนุนและให้โอกาสเต็มที่ ฉะนั้นขอเรียนเชิญน้องๆที่ หาหม่องศึกษาอยู่ก็ นิมนต์มาที่มจรวิทยาเขตขอนแก่นเนาะในท้ายที่สุดนี้ ข้าน้อยในนามนิสิตนักศึกษาลงลาวนักศึกษาสงฆ์ลาวที่จบ การศึกษานี่ ในความปิติปลื้มปิติยินดีนี่พวกข้าน้อยขอจดจำไว้ตลอดกาลนานและขออวยไส้ให้พรให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มจรวิทยาเขตขอนแก่นจงมีพลานามัยที่สมบูรณ์เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาตลอดกาลนานเทอญ
สวัสดีค่ะดิฉันนางเนตรนภาเนตรมุกนะคะมหาบัณฑิต คณะครุศาสตร์ค่ะเอกบริหารการศึกษานะคะ มีความภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะวิทยาเขตขอนแก่นสถาบันแห่งนี้นะคะให้ทั้งความรู้นะคะได้ทั้งวิชาการและก็คุณธรรมควบคู่กันไปค่ะเป็นความภาคภูมิใจนะคะระยะเวลา2 ปีที่ได้ศึกษาในที่แห่งนี้นะคะ ครูบาอาจารย์ให้ความสนใจดูแลนะคะนิสิตเป็นอย่างดีนะคะ มหาลัยของเราก็เปิดสอนนะคะมีทั้งหมด3ระดับด้วยกันนะคะระดับปริญญาตรีนะคะแล้วก็ระดับปริญญาโทแล้วก็ระดับปริญญาเอกนะคะวันนี้นะคะดิฉันมารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะสมเด็จพระสังฆราชนะคะท่านได้ให้ข้อคิดไว้ข้อหนึ่งนะคะเชื่อมั่นและศรัทธานะคะและลงมือทำนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะสำเร็จนะคะคนเราถ้าเชื่อมั่นศรัทธาและลงมือทำทุกอย่างก็จะสำเร็จนะคะบุคคลท่านไหนนะคะที่สนใจจะศึกษาต่อสามารถไปติดต่อโดยตรงกับมหาลัยของเราได้นะคะ
ถิ่นเราเพียรศึกษามหาจุฬาลงกรณ์ จิตใจอาวรณ์สัมพันธ์น้องพี่ มั่นพระธรรม สร้างกรรมดี ที่พึ่งเรามี พระรัตนตรัย ห่วงใยศาสนาพัฒนาชาติไทย ร่วมมือพร้อมใจ เผยแผ่พุทธศาสตร์ สร้างสังคม อุดมการณ์ ให้ธรรมทานของเราชาวมจร ศีลเราต้องรักษา อวิชชากำจัดด้วยธรรม เราเชื่อกฎแห่งกรรม คุณธรรม น้อมนำชีวัน สืบต่อศาสนา